สนุกคิดวิทย์ครูยอด
สวัสดีครับนักเรียนป .สอง ทุกคนนะครับกลับมาพบกับครูยอดอีกแล้วนะครับกับวิชาวิทยาศาสตร์นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมนี้กันต่อนะครับจำได้ไหมที่เราไปหากันมาใช่ไหมที่เราไปเป็นนักสืบใช่ไหมครับว่าใครขโมยปลาย่างใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้เราจะลองมาเฉลยกันซิว่าเราทำอะไรกันไปบ้างใช่ไหมครับจากครั้งที่แล้วเนาะที่เราอ่านเรื่องใครขโมยปลาย่างไปใช่ไหมครับนักเรียนใช่ไหมหลักฐานที่เรามีคืออะไรบ้างนะข้อมูลที่เรามีก็คือมีภาพรอยเท้าสัตว์อยู่ใช่ไหมครับอ่ามีลักษณะอาหารที่เขากินใช่ไหมว่าเขาเป็นสัตว์ที่กินเนื้อได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเขากินปลาย่างใช่ไหมครับแล้วเขาก็มีลักษณะพิเศษอื่นๆอีกเช่นเขามีอ่ามีหางแล้วก็กระกระโดดได้ใช่ไหมครับกระโดดได้เนาะเท่าที่ครูดูคำตอบของแต่ละคนมาแล้วใช่ไหมครับโอ้โหมีให้ครูหลายคำตอบมากเลยมีทั้งบางคนตอบว่าเป็นสุนัขบางคนตอบว่าเป็นแมวบางคนตอบว่าเป็นกระรอกเห็นไหมครับ แต่ละคนคิดไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมครับทั้งๆที่เรามีหลักฐานเหมือนกันใช่ไหมครับเรามีรูปถ่ายเราไป search ข้อมูลต่างๆใช่ไหมครับเรามีภาพถ่าย รอยเท้าสัตว์ใช่ไหมแต่ทุกคนตอบมาไม่เหมือนกันเลยเด็กๆป .สอง ทุกคนตอบไม่เหมือนกันใช่ไหมเท่าที่ครูดูมีสามคำตอบมีสุนัขมีแมวแล้วก็มีกระรอกใช่ไหมครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัด หน้าต่อไปก็คือหน้าที่สิบเก้านะครับแบบฝึกหัดหน้าที่สิบเก้านะครับนักเรียนหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมานะครับแล้วเปิดหน้าที่สิบเก้าเลยนะครับ อ่ะเราจะมาตอบคำถามกัน หลังจากที่เราอ่าเขาบอกว่าผลการเปรียบเทียบคำตอบ ของตัวเองกับคนอื่นๆใช่ไหมครับเท่าที่ครูดูนะครับเดี๋ยวเราจะตอบพร้อมกันไปเลยนะครับ คำตอบของกลุ่มตนเองเหมือนกับเพื่อนบางกลุ่มเพราะอะไรเห็นไหมบางคนเขาตอบเหมือนกันบางคนตอบว่าเป็นหมาเหมือนกันบางคนตอบว่าเป็นแมวเหมือนกันหรือบางคนตอบว่าเป็นกระรอกเหมือนกันใช่ไหมครับ คำตอบที่มันตอบเหมือนกันเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เพราะว่าเราใช้หลักฐานชนิดเดียวกันใช่ไหมครับเพราะ เราใช้ หลักฐาน ชนิดเดียวกัน อ่าที่คำตอบเราเหมือนกันเราอาจจะใช้หลักฐานชนิดเดียวกันเช่นบางคนบอกว่าไปดูที่รอยเท้าอ๋อรอยเท้าแบบนี้รอยเท้าน้องหมาหรือน้องสุนัขแน่ๆเลยคำตอบเขาก็เลยเหมือนกันใช่ไหมครับนะบางคนก็ตอบเหมือนกัน แต่พอมาอีกหัวข้อหนึ่งครับเขาถามว่า คำตอบของกลุ่มตนเองเนี่ยแตกต่างจากเพื่อนบางกลุ่มเพราะว่าอะไรเห็นไหมบางคนตอบกระรอกบางคนตอบว่าเป็น แมวใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เราใช้หลักฐานคนละอย่างกัน นะครับ เพราะ เราใช้ หลักฐาน และข้อมูล ไม่เหมือนกัน เห็นไหมครับ คือบางคนน่ะ บางคนจะเลือก บางคนเลือกเชื่อภาพจากรอยเท้าใช่ไหมว่า โอ๊ย รอยเท้าแบบนี้ต้องเป็นตัวนี้แน่ๆ บางคนเลือกเชื่อว่ามันกินปลาย่างเนี่ยต้องเป็นสัตว์ชนิดนี้แน่ๆเลย หรือบางคนบอกว่าเลือกเชื่อเพราะว่ามันมีหางแล้วก็กระโดดได้ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้อ่ะเรามาดูผลการลงความเห็นกันสิครับนักเรียน เรามาดูผลการลงความเห็นกันครับว่าสุดท้ายแล้วนักเรียนคิดว่าคำตอบของใครถูกต้องเอ่ย อ่าทีนี้ถ้าเราอยู่ในห้องเรียนด้วยกันใช่ไหมอ่ะครูก็จะพูดคุยสอบถามว่าสุดท้ายแล้วใครคิดว่าเป็นตัวอะไรใช่ไหมครับการที่เราจะตอบว่าเป็นตัวอะไรใช่ไหมครับเราก็ต้องเอาหลักฐานทั้งหมดมาวิเคราะห์รวมกันใช่ไหมครับว่าอ่ะสัตว์อะไรที่มีรอยเท้าแบบนี้สัตว์อะไรที่กินได้กินเนื้อสัตว์สัตว์อะไรที่มีหางและกระโดดได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูจะตอบว่าคำตอบที่น่าจะถูกต้องที่สุดครูจะเลือกตอบจาก เนื่องจากเราโหวตกันไม่ได้ใช่ไหมครับครูก็จะดูจากสิ่งที่เรียนส่งมานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนส่งมาเยอะที่สุดเลยนะครับที่ครูดูก็คือสุนัขนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของกลุ่ม สุนัข ของกลุ่มจริงๆมันก็ควรจะเป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามใช่ไหมเพราะฉะนั้นแต่เราไม่ได้แบ่งกลุ่มใช่ไหมครับก็ครูขีดเว้นไว้ละกันนะครับขีดเว้นไว้ละกันเพราะว่าเราไม่ได้แบ่งกลุ่มใช่ไหมครับแต่เขาตอบว่าอะไรครับเขาตอบว่าสุนัข อ่าสุนัขสุนัขหรือน้องหมาใช่ไหมครับ สุนัขก็คือคำสุภาพของหมานั่นเองใช่ไหมครับโดยมีหลักฐานก็เลยครับเห็นไหมส่วนใหญ่เราจะเชื่อว่าเป็นเราดูและครูดูหลายๆคนตอบว่าสุนัขเพราะว่าหนึ่งคือโดยมีหลักฐานคือหนึ่งคือภาพรอยเท้า ภาพรอยเท้า สองคือ กินปลาย่าง นะครับหมาก็กินปลาย่างได้แล้วก็สามก็คือ มีหาง กระโดด ได้ อ่าสุดท้ายแล้วครูเลือกตอบว่าเป็นสุนัขเพราะว่าครูดูคำตอบของหลายๆคนแล้วใช่ไหมครับตอบมาแบบนี้เยอะเลยนะครับตอบมาแบบนี้เยอะเลย อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปตอบคำถามกันต่อนะครับเปิดหน้าถัดไปเลยนะครับ
สนุกคิดวิทย์ครูยอด
โอเคครับกลับมาตอบคำถามกันนะครับนักเรียนเปิดหน้าที่ยี่สิบนะครับเปิดหน้าที่ยี่สิบนะครับมาดูคำถามกันดีกว่านะครับโจทย์ถามว่าข้อหนึ่งสิ่งที่ต้องรวบรวมเพื่อใช้ในการหาคำตอบว่าใครขโมยปลาย่างคืออะไร สิ่งที่ต้องรวบรวมเพื่อใช้ในการหาคำตอบว่าใครใน ใครขโมยปลาย่างก็คือคืออะไรครับข้อมูล สื่อสารคำถามหรือปัญหาครับเราต้องใช้อะไรครับเราต้องใช้ข้อมูลใช่ไหมครับเราต้องใช้ข้อมูลนั่นเอง อ่านักเขียนนักเรียนเขียนตามครูได้เลยนะครับข้อมูล ขออขอไม่โทข้อมอูลอมูลข้อมูลอ่าโอเคนะครับ ข้อต่อไปข้อต่อไป ข้อที่สอง ข้อที่สองนะครับการรวบรวมข้อมูลในเรื่องนี้นักเรียนทำอย่างไรบ้างนะครับนะเราทำยังไงบ้างครับการรวบรวมข้อมูลเรามีการสอบถามไหมนะเรามีการสอบถามใช่ไหมครับไปสอบถามผู้รู้ไปสอบถามพ่อแม่เราว่าแม่ครับตัวอะไรมันกินปลาย่างหรือพ่อครับสัตว์อะไรที่มันกระโดดได้มันมีหางด้วยใช่ไหมครับหรือคุณปู่ครับรอยเท้านี้คือสัตว์อะไร ใช่ไหมครับเรามีการสอบถาม เนาะ มีการอะไรอีกครับมีการสังเกตไหมเอ่ยอ่าเรามีการสังเกตด้วยใช่ไหมครับสังเกตจากรอยเท้าใช่ไหมครับสังเกตจากรอยเท้า มีการสืบค้นข้อมูลไหมเอ่ย มีไหมอ่าเราก็มีการสืบค้นข้อมูลใช่ไหมครับบางคนอาจจะไป search หาอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับไปดูภาพรอยเท้าสิว่าเป็นรอยเท้าของสัตว์อะไรหรือบางคนไป search จากอ่าไปดูข้อมูลจากหนังสือที่เป็นรอยเท้าสัตว์ต่างๆใช่ไหมครับอ่ามีการสืบค้นข้อมูลด้วยใช่ไหมครับหรือใครมีอื่นๆก็สามารถเขียนเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ อ่าโอเคนะครับทันไหมเอ่ย ยากไหมยากไหมไม่ยากเนาะอ่าลองมาดูที่ข้อที่สามกันนะครับลองมาดูที่ข้อที่สามกัน ข้อสามครับ คำตอบของเราเหมือนหรือแตกต่างจากกลุ่มอื่น หรือไม่เพราะเหตุใดถ้าแตกต่างเราควรทำอย่างไร แตกต่างไหมครับที่เราบอกไปเมื่อกี้เห็นไหมครับบางคนตอบว่าเป็นสุนัขบางคนตอบว่าเป็นแมวบางคนตอบว่าเป็นกระรอกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเรา เป็นยังไงครับ แตกต่างใช่ไหมครับคำตอบของเรา แตกต่าง แตกต่างอะไรแตกต่าง อ่ะเดี๋ยวครูเขียนให้มันเล็กกว่านี้นิดนึงเนาะเพราะมันไม่พอคำตอบของเรา แตกต่าง จาก กลุ่มอื่นใช่ไหมครับคำตอบของเราแตกต่างจากกลุ่มอื่นเพราะ เพราะอะไรครับเพราะเราใช้ข้อมูล ใช่ไหมครับเพราะ ข้อมูล ที่ได้จากการสืบเสาะหาความรู้ใช่ไหมครับเพราะข้อมูลที่ได้จากการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เป็นยังไงกันแตกต่างกัน แตก ต่าง กัน แตกต่างกันกับกลุ่มอื่นทำให้ข้อสรุปหรือคำตอบที่ได้ ก็แตกต่าง แตกต่าง จาก กลุ่มอื่นนะครับ ถ้าคำตอบแตกต่างจากกลุ่มอื่นเราควรหา หาอะไรครับหาข้อมูลเพิ่มเติม ใช่ไหมครับ ถ้ามันแตกต่างเราต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อที่อะไรครับเพื่อที่เราจะเอาข้อมูลมาอภิปรายหรือมาถกเถียงมา discuss กันใช่ไหมครับว่าเพราะอะไรถึงตอบอันนั้นเพราะอะไรฉันถึงตอบอันนี้ใช่ไหมครับเราก็จะมาอธิบายกันว่าเพราะอะไรใช่ไหมครับ วิทยาศาสตร์เนาะแค่ขอแค่เรามีเหตุผลนะครับบางทีเราอาจจะตอบไม่เหมือนกันเพราะว่าเราอาจจะมองคนละมุมกันใช่ไหมแต่ถ้าคนคนนั้นสามารถอธิบายเหตุผลได้ว่าเพราะอะไรถึงตอบอันนั้นนะครับจริงๆก็ครูก็ให้ถูกต้องได้นะครับเพราะว่าครูเชื่อว่าแต่ละคนมีหลักฐานมีข้อมูลเป็นของตัวเองใช่ไหมครับมันไม่มีถูกไม่มีผิดถูกไหมใช่ไหมครับ เพราะว่าไม่มีใครแบบไปเห็นเหตุการณ์จริงๆด้วยตาของตัวเองอะทุกคนศึกษาจากข้อมูลเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมครับเพราะนั้นถ้าเราแตกต่างจากเพื่อน แต่เรามีเหตุผลของเรานะเรามีข้อมูลมา support นะเพราะนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะมาดูข้อต่อไปเลยครับ ข้อที่สี่ครับ อ่าข้อที่สี่นะ การหาคำตอบในกิจกรรมนี้นะครับการหาคำตอบในกิจกรรมนี้ เราทำการสืบเสาะหาความรู้วิทยาศาสตร์อย่างไรบ้าง นะครับเรามีการรวบรวมข้อมูลไหมเอ่ยนักเรียน มีการรวบรวมข้อมูลไหมครับอ่ามีการรวบรวมข้อมูล มีการ ถามคำตอบที่ถูกต้องจากครูไหม อ่าไม่มีใครมาถามครูเลยใช่ไหมครับเพราะว่าอ่าเราก็เหมือนครูเนี่ยเอาไว้ปรึกษาใช่ไหมครับให้ข้อเสนอแนะแต่เราไม่ควรไปถามคำตอบมาเลยใช่ไหมเราต้องหาคำตอบด้วยตัวเองใช่ไหมครับเรามีการเปรียบเทียบคำตอบกับกลุ่มอื่นไหมครับอ่าถ้าเราทำในห้องเรียนก็ต้องมีการเปรียบเปรียบเทียบคำตอบกันถูกต้องไหมครับว่าอ่าทำไมเธอถึงตอบอันนี้แต่ฉันตอบอันนี้นะเพราะว่าอันนี้นะใช่ไหมครับมีการเปรียบเทียบคำตอบกันนะครับมีการสื่อสารคำตอบที่ได้กันไหมครับอ่าถ้าในความเป็นจริงก็ต้องมีการสื่อสารกันด้วยนะครับ มีการอธิบายไหมเอ่ยมีการอธิบายคำตอบจากข้อมูลไหมว่าเพราะอะไรเราถึงตอบหมาเพราะอะไรเราถึงตอบแมวเรามีการอธิบายไปไหมครับอ่าเราก็มีการอธิบายใช่ไหมเช่นบางคนบอกว่าตอบแมวเพราะว่ามันกระโดดได้ใช่ไหมครับแล้วก็มีหางด้วยใช่ไหมครับบางคนบอกว่าเราตอบหมานะเพราะเราดูรอยเท้าแล้วเนี่ยมันเป็นรอยเท้าของหมาเราจำได้รอยเท้าแบบนี้แล้วเราไปสืบค้นข้อมูลมารอยเท้าแบบนี้รอยเท้าของหมาชัดๆเลย อ่าบางคนก็บอกว่าแต่เราคิดว่ามันเป็นกระรอกนะเพราะว่ากระรอกเนี่ยมันกินปลาย่างหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเห็นไหมเรามีการที่จะมาอธิบายคำตอบกันว่าเพราะอะไรเราถึงตอบแบบนั้นใช่ไหมครับ มีการระบุปัญหาไหมครับอ่าเราก็มีการระบุปัญหาใช่ไหมครับที่เราระบุว่าใครขโมยปลาย่างใช่ไหมการที่เราเจอปัญหาแล้วเราก็ต้องระบุปัญหาไว้ด้วยนะครับระบุปัญหาไว้เนาะ อ่าพูดคุยเฉพาะกับกลุ่มที่คิดเหมือนกับเราเท่านั้น โหอันนี้ดีไหมเนี่ยคุยเฉพาะกับคนที่เราคิดเหมือนกันใครคิดไม่เหมือนไม่คุย ได้ไหม ไม่ได้นะครับวิทยาศาสตร์เราต้องเปิดรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับว่าเพราะอะไรเพื่อนถึงคิดแบบนั้นนะครับเราต้องเปิดใจนะครับเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นว่าผู้อื่นคิดอย่างไรนะครับไม่ควร คิดกับคนไม่ควรอยู่กับกลุ่มที่แค่คิดเหมือนกับเราใช่ไหมครับเราต้องรับฟังใช่ไหมเราจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเราก็ติ๊กประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วข้อสี่ง่ายมากใช่ไหมทำได้อยู่แล้วคุณเชื่อว่าปสองปสองทุกคนเนี่ยเก่งใช่ไหมครับทำได้แน่นอน อ่ะมาดูข้อห้ากันครับข้อห้าจากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการรวบรวมข้อมูลในการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการรวบรวมข้อมูลในการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ นะครับก็คือเราสามารถรวบรวมข้อมูลได้จากหลายวิธีคือ รวบรวมยังไงได้บ้างครับหนึ่ง การสังเกต นะเราใช้การสังเกตใช่ไหมครับเราจะรวบรวมข้อมูลเราก็ต้องสังเกตก่อนใช่ไหมครับสอง ทำไมอีกครับเราสอบถามใช่ไหมครับสอบถามผู้รู้ อ่าสอบถามอาจจะใช้คำใช้คำว่าสัมภาษณ์ก็ได้ใช่ไหมครับสัมภาษณ์ผู้รู้สอบถามผู้รู้บางคนอาจจะเขียนว่าสัมภาษณ์ผู้รู้ก็ได้ นะครับสาม มีอะไรอีกครับ อ่ารวบรวมข้อมูลได้จากการที่เราสืบค้น ใช่ไหมครับสืบค้น ข้อมูล ใช่ไหมครับเราสืบค้นได้จากแหล่งต่างๆใช่ไหมครับจากอินเทอร์เน็ตจากหนังสือใช่ไหมครับมีอะไรอีกไหมเอ่ยแล้วก็มีการพูดคุยหรือว่าการหาข้อสรุปกับเพื่อนๆใช่ไหมครับอ่าข้อสี่ก็คือ พูดคุย หาข้อสรุป กับเพื่อนๆเนาะความเป็นจริงเราก็ควรจะต้องทำแบบนี้เนาะแต่บางทีเราอยู่ที่บ้านเราก็อาจจะพูดคุยกับผู้ปกครองใช่ไหมครับว่าเพราะอะไรเราถึงตอบแบบนี้หรืออะไรเงี้ยมีการถกเถียงกันใช่ไหมครับมีการอ่าโต้แย้งกันว่าเพราะอะไรหนูถึงคิดแบบนี้เพราะอะไรพ่อแม่ถึงคิดแบบนี้ใช่ไหมครับเราต้องรับฟังซึ่งกันและกันนะครับ อ่าการรวบรวมข้อมูลมีประโยชน์เพื่ออะไรครับเรารวบรวมข้อมูลเพื่อหาคำตอบ เพื่อหา คำตอบ อ่า การรวบรวมข้อมูลมีประโยชน์เพื่อหาคำตอบในกระบวนการอะไรครับในกระบวนการอะไรทางวิทยาศาสตร์ในกระบวนการสืบเสาะ ในกระบวนการ สืบเสาะ หาความรู้ ในกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์โอเคนะครับ อ่าเก่งมากเลย ข้อสุดท้ายครับข้อสุดท้ายข้อที่หกนะครับข้อที่หกจากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไรนะครับอ่านไปพร้อมกันเลย เนาะ การสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เป็นกระบวนการ ที่เราต้องการหา หาอะไรครับ ไหนลองหยิบจากในช่องมาใส่สิหา คำตอบ หาคำตอบ โดย อาจเริ่มจากการตั้งคำถาม แล้วเก็บรวบรวม รวบรวมอะไรครับรวบรวมข้อมูล รวบรวมข้อมูล ที่คิดว่าเกี่ยวข้องกับปัญหา จากอะไรครับจากแหล่งข้อมูลต่างๆขยายนิดนึง จากแหล่ง ข้อมูล ต่างๆให้มากที่สุด โดยใช้วิธีการที่เหมาะสม แล้วนำข้อมูลที่รวบรวมได้มาวิเคราะห์เพื่อหาคำตอบ และควรมีการ สื่อสารใช่ไหมครับและควรมีการ สื่อสาร เพื่อเปรียบเทียบคำตอบ กับผู้อื่นซึ่งทำให้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นเห็นไหมไม่ได้ใช้ความคิดแค่ของเราเองใช่ไหมครับแต่เราต้องไปสื่อสารกับคนอื่นๆกับเพื่อนๆกับพ่อแม่กับครูครูกับคุณครูใช่ไหมครับว่าเพราะอะไรเราถึงตอบอ่าแบบนั้นใช่ไหมครับเห็นไหมต้องมีการสื่อสารด้วยนะครับเป็นไงวันนี้ยากหรือง่ายครับอ่าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเปิดไปอีกหน้านึงนะครับเดี๋ยวเราจะสรุปเรื่องนี้กันแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำข้อสอบสุดท้ายกันนะครับ
สนุกคิดวิทย์ครูยอด
โอเคครับสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปนะครับเราจะมาสรุปกันเนาะอ่ะนักเรียนเปิดหน้าที่ยี่สิบสี่นะครับเห็นไหมมีกระดาษโล่งๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปความรู้ที่เราเรียนทั้งหมดใช่ไหมเราเรียนจบบทนี้แล้วนะเป็นไงไวไหมไวมากโหปสองเรียนจบไวมากเลยนะครับเดี๋ยวนักเรียนเขียนตามครูยอดนะครับกลางหน้ากระดาษเลยนะครับนักเรียนเขียนว่าทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ อ่า ทักษะ กระบวนการ ทางวิทยาศาสตร์ อย่าไม่ต้องเขียนตัวใหญ่มากนะครับนักเรียนเพราะว่าเดี๋ยวพวกเราจะต้องอาจจะข้อมูลอาจจะเยอะนิดนึงเนาะเดี๋ยวเผื่อมันไม่พอนะครับแล้วก็นักเรียนก็ตกแต่งให้สวยๆเลยก็ได้ครับครูยอดทำเป็นก้อนเมฆเนาะแต่นักเรียนสามารถตกแต่งได้ตามที่นักเรียนต้องการเลยนะครับแล้วก็วาดรูประบายสีตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับอ่ะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มีทั้งหมดกี่ทักษะเอ่ยที่เราเรียนมาทั้งหมด มีทั้งหมดสามใช่ไหมครับมีการสังเกตการจำแนกประเภทแล้วก็การรวบรวมข้อมูลใช่ไหมครับอ่า หนึ่งก็คือ การสังเกต อ่า การสังเกตเป็นไงครับการสังเกตต้องใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าเลยใช่ไหมครับก็คือ อะไรบ้างครับใช้ ตา ตาดู หูฟัง จมูกดมกลิ่น ปากลิ้มชิมรสแล้วก็ มือสัมผัสหรือว่ากายสัมผัสใช่ไหมอ่านั่นนี่อาจจะ ไอ้นี่ที่นิดนึงเนาะเพราะว่าครูติดข้างบนไปนิดนึง อ่าเดี๋ยวครูเลื่อนก่อน อ่ะโอเคครูเลื่อนแล้ว นะครับ อ่าเห็นไหมครับการสังเกตใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าเลยแล้วครูก็โยงมาที่คำว่าการสังเกตใช่ไหมครับอ่าเสร็จยังเอ่ย ต่อมาพอมีการสังเกตแล้วมีการอะไรอีกครับการจำแนกประเภทใช่ไหมที่เราเรียนเรื่องการจำแนกประเภทกันไป การจำแนกประเภทนะครับ อ่าอันนี้ครูทำเป็นสี่เหลี่ยมแล้วกัน ใช่ไหมครับการจำแนกประเภทเราต้องใช้อะไรครับเราต้องมีเกณฑ์ใช่ไหมครับ มีเกณฑ์ อ่า ใช้เกณฑ์ใช้เกณฑ์ที่เป็นยังไงกันนะครับนักเรียนเหมือนกันหรืออาจจะแตกต่างกันก็ได้ใช่ไหมครับใช้เกณฑ์เหมือน หรือว่าแตกต่าง อ่าโอเค เห็นไหมครับ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนาะมีการสังเกตต้องใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าตาดูหูฟังจมูกดมกลิ่นปากลิ้มชิมรสแล้วก็มือสัมผัสกายสัมผัสใช่ไหมครับการจำแนกประเภทเราต้องมีเกณฑ์ใช่ไหมครับที่อาจจะเหมือนกันหรือแตกต่างกันก็ได้ในการที่จะจัดกลุ่มใช่ไหมครับเราต้องใช้เกณฑ์ในการ จำแนกเนาะแล้วก็ใช้ในการจัดกลุ่ม นะจับกลุ่ม โอเคไหมครับใช่ไหมเราอาจจะใช้เกณฑ์ของสีใช้เกณฑ์จำนวนใช้เกณฑ์ประเภทหรือหมวดหมู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ สุดท้ายสุดท้ายคือการอะไรครับการ รวบรวมข้อมูล รวบรวม ข้อมูล นักเรียนทำสวยๆกว่าครูยอดได้เลยนะเห็นไหมครูยอดรีบนิดนึงใช่ไหมก็อาจจะไม่ค่อยสวยแต่ครูเชื่อว่าป สองเนี่ยตกแต่งระบายสีมาสวยงามแน่นอนเลยนะครับการรวบรวมข้อมูลเราทำยังไงบ้างนะเมื่อกี้ที่เราดูกันไป อ่าเรามีการ สังเกต ใช่ไหมครับเรามีการสังเกต เรามีการสอบถาม ใช่ไหมครับเรามีการสืบค้น อุ้ยสอเสือหมดเลยอะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ สังเกตสอบถามสืบค้นอ่ะสามหัวข้อแล้วกัน อ๋อแล้วก็สื่อสาร สุดท้ายคือคำว่าสื่อโอ้โห แสดงว่าการรวบรวมข้อมูลเนี่ย เป็นสี่สอเลยเห็นไหมมีสอเสือสี่ตัวเลยใช่ไหมครับสังเกตสอบถามสืบค้นแล้วก็สื่อสารใช่ไหมเราต้องไปสังเกตใช่ไหมครับต้องสอบถามผู้รู้ต้องสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตหรือว่าจากหนังสือหนังสือต่างๆใช่ไหมครับเราก็ต้องมีการสื่อสารกับเพื่อนๆพ่อแม่ใช่ไหมครับถึงการว่าเพราะอะไรถึงตอบเหตุผลแบบนั้นเห็นไหมรวบรวมข้อมูลมีสี่สอเลยนะครับสังเกตสอบถามสืบค้นแล้วก็สื่อสารเห็นไหมครับอ่า นี่ใครไม่ทันนะครับเดี๋ยวครู ทำอย่างนี้ไว้ให้เนาะเผื่อบางคนแคปเก็บไว้นะครับอย่าลืมนะครับระบายสีให้สวยงามตกแต่งได้เลยนะครับตกแต่งให้สวยงามที่สุดเลยนะนะครับใครดูซิว่าใครจะตกแต่งมาได้สวยงามที่สุดเนาะ ไหนเดี๋ยวครูยอดลองตกแต่งนิดนึงอ่ะครูยอดเอาอ่า อะไรดีนี่ มีน้องเหมียวหนึ่งตัวมาตกแต่งอะไรเงี้ยนะครับวาดรูปตกแต่งได้เลยนะครับนักเรียนวาดรูปตกแต่งได้เลยเนาะเพราะว่าครูเชื่อว่าพวกเราเนี่ยวาดรูปสวยอยู่แล้วใช่ไหมครับนะเห็นไหม เราก็วาดรูปตกแต่งอันนี้อันนี้ครูครูยอดก็แอบโกงนิดนึงแอบเอารูปมาแปะใช่ไหมแต่ครูเชื่อว่าพวกเราวาดได้อยู่แล้วนะครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับวิทยาศาสตร์เนาะถึงเราจะไม่ได้เจอกันแต่ก็เรียนทางนี้ก็ได้ความรู้ไปอีกหนึ่งรูปแบบใช่ไหมครับ โอเคนะอย่าลืมอย่าลืมช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านด้วยนะเรียนเสร็จนะครับแล้วก็ ส่งทั้งหมดนะครับมาใน อัลบั้มด้วยนะครับใครยังส่งไม่เป็นก็ให้ผู้ปกครองช่วยส่งนะครับ อ่ะนักเรียนครับถ้าทำอันนี้เสร็จแล้วนะครับอย่าลืม ทำแบบฝึกหัดท้ายบทด้วยนะแบบฝึกหัดท้ายบทที่หกนะอ่ะแบบฝึกหัดท้ายบทที่หนึ่งนะครับหน้ายี่สิบห้า แล้วก็ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับทำแบบฝึกหัดท้ายบทหน้ายี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดมาด้วยนะครับเป็นข้อสอบเนาะมันก็เป็นเหมือนแบบอ่าดูซิว่าสิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยสามารถทำได้หรือเปล่านะครับใครสามารถทำเองได้ลองทำด้วยตัวเองเลยนะครับแต่ใครยังอ่านไม่คล่องอาจจะต้องฝึกอ่านให้ผู้ปกครองช่วยนะครับแต่พยายามทำด้วยตัวเองนะเพราะเราแบบโตแล้วเนาะต่อป.สองแล้วใช่ไหมครับ ยังไงก็สู้ๆนะครับครูยอดเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย นะครับแล้วก็เจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับเด็กๆบ๊ายบาย
สนุกคิดวิทย์ครูยอด